มามาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งคลิปสอง อี พี สองต่อครับ กับการเฮ็ด อ่าปลาแดกปลาร้าของคุณนายแม่ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ว่าใส่ห้ำไปแล้ว ใส่เครื่องปรุงไปแล้วครับ
อืม
ปากก็เริ่มแค้นเอ็ดอันตันอยู่เด้อครับนี่
อืมแค่นอันสั้นเลย
ฮะ ใส่บ่หลายบ่ใส่ส่ำนี้บ่ห้ำนะครับ
เออ ใส่ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้
อันนี้เขาก็ไว้ใส่ที่รุ่นได้มาเห็ดกับมักอีก เป็นกระปุกรุ่นอีก
มันมันบ่เสียบ่ครับเอาไว้นะครับบ่เป็นหยังบ่
บ่บ่เสียไปใส่ดอกอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ
อืม <laughs> ของเก่าเอา
<laughs> นี่พี่น้องเขาก็เฮ็ดซ้ำนี่เด้
เริ่มแล้ว เมื่อกี้หลังจากที่ตำมานี่เวลาเอาห้ำใส่ไปนี่ก็เอามือโคโลโคเลโคเลครับบัดนั้น
โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง
ป๊าดคือเป็นตอนเอ็ดอันตันอยู่นะครับพี่น้อง
เออโอ้ยเป็นปลาแดกตั้งแต่บ่ทันเอ็มพ่อมือซ้ำนี่
อืมคือเป็นตาฉีกเลยบัดนี้
<laughs> นี่ล่ะซุ่มเขาขายอยู่ตลาดเขาบดเป็นเนื้อมาให้คนซื้อซุ่มบดมาเฮ็ดปลาแดกบอง เขาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะปลานิล
ครับผม อืม
เฮ็ดแล้วก็เอาห้ามใส่ก็เป็นปลาแดกเลย
เออ
ได้อาทิตย์หนึงเขาก็บดขาย
ครับ
พอมันข้าว
อืม เออ เนาะ
<laughs> พอมันข้าว
แม่นความ แม่นความคุณนายแม่แม่นหยังมันคือคาวๆเนาะฮ
ข้าวเดียวเบิด ข้าวเดียวเบิด <laughs>
เออ
ที่เขาเฮ็ดขายเห็นบ่มันข้าวๆบ่ฮะ
คาว คาวกุย ๆ อยู่ครับ มันกุยๆ
เออ
คาว ๆ อะ
อืม เขาบอง เขาบองสำเร็จน่ะเขาก็เฮ็ดจั่งซี้ละ
อืม
เขาเอาปลานิลมาเฮ็ดปลานิลที่ว่ามันตายแล้ว
อันนั้นมีฮอดแกบพร้อมน่ะ มีฮอดเม็ดแกบพร้อมเด้อนั่น แสดงว่าเขาบ่มีห้ำอ่อนคือคุณนายแม่ อันนี้ห้ำอ่อนนะครับพี่น้องครับ
อันนี้ห้ามอ่อนเด้อพี่น้อง
อืม
อันนั้นเขาใส่ห้ามแก่ตัว
อืม
ห้ามอ่อนมันสิแซ่บเด้
อืม
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องอีกได้จักเดือนหนึงเจ้าจื้อไว้เลยว่ามื้อนี้ประมาณวันที่เท่าไหร่
ตอนนี้ก็ประมาณที่สิบเจ็ด
ประมาณวันที่สิบเจ็ดเออได้เดือนหนึ่งวันที่สิบเจ็ดเดือนหน้า
อืม อืม
สิงหาเด้อ
โอ้ สิบ่ลืมก่อนบ่คุณนายแม่
สิมาเปิดเปิดกูให้เบิ่งอีกว่ามันสิเป็นลักษณะใดแบบยังไง
อืม พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมทวงเด้อพี่น้องเด้อ
มันสิเป็นปลาแดกบ่
วันสิบเจ็ด เดือนหน้าครับ
เออมันสิเป็นปลาแดกบ่ได้เดือนหนึงนี่
สิบเจ็ดเดือนหน้า อืม
มันสิเป็นลักษณะใด
ง่ายๆ สไตล์ครัวลำเพลินครับพี่น้องครับ เฮ็ดเป็นหมด
อืม
ขอแต่ว่าอยากเฮ็ด อยากมีเมนูมานี่ คุณนายแม่นี่ฮ้วย
อืม
จวดอย่างเดียวครับ ครัวลำเพลิน
เออ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดสกปรกเด้เฮ็ดสะอาดพร้อมเด้
อืม สะอาดสะอ้านครับ
เออ
สังเกตได้ว่าสะอาดสะอ้านส่ำใดครับ สังเกตแมงวันครับพี่น้องครับ
อืม
คันส่ำใดส่ำหนึ่งนี่
มีอยู่ตัวหนึ่งมาตอม
โอ๊ย มีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายคือมีแต่ แต่ก่อนมันสิมีแต่ตัวบักใหญ่ๆเขียวๆได้มาครับนี่ อันนี้
เออพึ่งพางพึ่งพาง
โอ๊ย อันนี้เห็นบ่ บ่เห็นจักตัวครับนั่น
เออ
มันก็เป็นการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกับแมงวัน
เอาแล้วแล้วแล้ว
ตัวสองตัวธรรมดา อืม
แล้วแล้วแล้วบัดนี้
เบิ่งครับพี่น้องครับนี่
คั่นแล้วคั่นแล้วคั่นแขนอันสั้นแล้ว
อืม
คั่นใส่อันนี้แล้ว
อืม โอ
มัน้สิบ่เป็นสีนี้เด้
อืม เอาไปทอดเป็นจั่งใดล่ะครับ
คัน เออคันมันเป็นแล้วอ่ะ ใส่กระบอง ถ้ามันเป็นเป็นถ้ามันครบสมมุติว่าเป็นปีนี่มันสิเป็นสีแดงใจวาย
อืม
คือจั่งที่เฮ็ดแล้วหั่นล่ะ
อืม
บัดนี้เราก็มาต้มน้ำตาลใส่
อ้าว
มันสิเป็นปรุงอีกเด้ สมมุติอันนี้มันเข้มเกินจังซี้เราก็สิต้มน้ำตาลใส่มันสิพอดี
อืม
มาปรุงอีกเที่ยหนึ่ง
อ้าว อั่น สมัยคุณนายแม่ตำบักหุ่งขายแต่ก่อนก็เฮ็ดปลาร้าเองบ่ครับ
บ่เราก็ซื้อเพิ่นนี่ล่ะ
ก็ไปซื้อไปซื้อปลาร้าเขามาบ่
เออไปซื้อปลาร้าเขามาเรามาปรุงมาต้มเอาปลาแดกโน่งกับบ่โน่งผสมกันแต่ขายไก่ย่างอะนะ
อ๋อ อา ๆ
ก็แซ่บคนละแบบ เขาไปซื้อเขาต้มแล้วเขาเฮ็ดแล้วนี่ล่ะ
อืม อืม
เขาซื้อมาปรุงต้มเอาปรุงเอา
อืม
สูตรปรุงข่อยบ่บอกคนดอก
อืม <chuckles>
แซ่บคือเก่า อืมเอาบัดนี้กระปุกมาบัดนี้กระปุกมา
มา
ปุกมาลงตู้กระปุกมา
กระปุกที่คุณนายแม่ล้างนี่บ่
นั่นแม่นงมอยู่นั่นเอามา
อือ
มาใส่เลย
เอา การบรรจุครับพี่น้องครับ
นี่จ้ะ
เอาถุงอีกบ่ล่ะ
เอาใส่ใส่กระปุกก่อนตัว
อืม ขั้นตอนสุดท้าย อันนี้คือว่า นวดไปจนมันรู้สึกว่ามันเข้าที่เข้าทางโอเคแล้วก็บัดนี้ก็
แม่น
พอง่ายๆครับพี่น้องแล้วก็ใส่กระปุกนี่ครับนี่
บ่เต็มเต็มกระปุกบ่เต็มดอกเนาะ
เออ อืม เป็นตา บ่ลองเอาไปทอดเบิ่งเนาะเป็นจั่งใดเนาะ
บ่ทอดมันบ่แซ่บทอดมันก็มุนมันตั่ว
<chuckles> บ่
เออทอดมันก็มุนแต่มันทันได้
เออ คือแค่อันตันนี่ครับ
มันทันได้แข็ง
เฮ็ดอันลั่นนี่เด้อครับนี่ อันตัน
เออมันทันได้แข็ง
ได้อยู่กระปุกหนึ่งครับพี่น้อง
บ่พอกระปุกก็เอา
น้ำเรา เราบ่ได้เติมบ่ มาจั่งซี้เลยแม่นบ่ครับ
บ่
อืม
พอได้เดือนหนึ่งน้ำมันสิออกมาเอง
อ๋อ
น้ำมันจะออกมาเองแล้วก็บัดนี้พอเราอยากได้น้ำนี่เราก็ต้มน้ำตาลใส่จักหน่อย
อา
คันเราสิปรุงเด้เราต้องมาเบิ่งว่ามันเค็มน้อยเค็มหลายถ้าเค็มหลายเราก็ปรุงเราก็ต้มน้ำตาลใส่
อืม อืม
พอบ่พอนั่นต้ม
ปานเฮ็ดเหล้าโทเลยครับพี่น้องครับเนี่ย
โอ้ยได้เครื่องกระปุกหนึ่ง
อืม
ก็บ่ได้พอปุก
<chuckles> ครึ่งหนึ่งเนาะ
ได้ครึ่ง
ของน้ากาก็แบ่งกันไว้กินอยู่เดะล่ะครับ
เออเข้าไปจะทอดมัน
อา ไว้ท่าทอด ท่าต้มอิหยังของเลานะครับ ท่านึ่งของเลาครับ
อืม
เลาก็เฮ็ดส้มพร้อมอีกชุดหนึ่งก็เฮ็ดส้มพร้อมนะครับ
อ๋อเพราะมันหน่อยแล้วแม่สั่น
ครับ
คันบ่ซั่นก็ได้สิได้ปุกหนึ่งอยู่ซั่น
ครับ
เอานี่นี่ก็ได้บ่แม่นน้อยนี่
เรียบร้อย
พอเราปรุงน้ำตาลต้มน้ำตาลใส่แล้วก็สิได้พี่ดอก
อืม
เต็มกระปุกพอดีให้มันได้จักปีหนึ่งก่อนจั่งมาเบิ่ง
อืม
เอาอีกเดือนหนึ่งเด้อประมาณเดือนหนึ่ง
สังเกตได้แมงวันบ่ตอมจักตัวเลยครับพี่น้อง จักไปทางใดหมดแมงวัน
เออเอาบัดได้แล้วเรียบร้อย
เอา ถือว่าเรียบร้อย ว่าไงป้าหน่อย <chuckles>
เออจะเปิดร้าน
ปวดหัวบ่ เออ
จะไปซื้อของแล้วก็จะเปิดร้าน
เออ เอา ให้ ให้คุณนายแม่เสร็จภารกิจก่อน
โอเค
อืม
แล้วแล้ว
ไปกินแล้วก็เปิดร้าน
อีกเดือนหนึ่งจะมาเบิ่งมันวันที่สิบเจ็ดเด้อ
อืม
เจ็ดเดือนหน้า ลงมาเมือง
เอาไปเสื่องมาใส่แล้วบัดนี้ครับ
เดี๋ยวจะหาถุงมามามัดปากมันก่อน
โอ้
เดี๋ยวไว้ข้างนอกนี่แหละ
เขาสิบ่ยกไปสิบ่ครับ
แต่บอละ อยู่ในรถกล้าอยู่
<laughs>
ไผสิมาลักตัว
เออ <laughs>
หาถุงก่อน
ไผสิมากล้าล้วงคองูเห่างูเขียวอยู่นี่
หาถุงมาใส่ก่อนดู ถุงอยู่หาย
ถุงได้แม่ปู้อยู่ในรถปู้มันหันใหญ่อยู่บ่น้อยอยู่บ่
ที่อันง่ายบ่ ง่ายเพื่อมันจังสิมัดปาก
ป้าน้อยมีถุงใหญ่ไปหาหน่อยป้าน้อย ถุงใหญ่อยู่ในบ้านอย่างนี้นะ ให้คุณนายแม่มัดปากนะ โอ้แกงปลากดปลาสะแงงครับพี่น้องครับนี่ป้าเพิ่นเอามาให้โอ้สองถุงคนละอย่าง
กินโลด
อืม
อยากก็กินไป
นี่ก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ เฮ็ดง่ายอยู่ง่ายกินง่ายครับ
เอาถุงมาใส่แบบนี้ได้ นี่บ่ถุง
ถุงในเฮือน มาเบิ่งน้ำจังหน่อยครับหาหน่อยถุงหนึงอยู่ในบ้าน เอาหน้ากากมีไหม ตอนนี้ทั้งพุ่นเขากำลังหาป่าคือเก่าอยู่นะครับพี่น้องครับคือคืนคือเก่า คุณนายแม่ว่าหลังจากที่ลุงตู่ไปเฮ็ดธุระอ่าพาป้าน้อยไปโกซุมแล้วก็สิ พาไปถ่ายคลิปอยู่หรอกครับก่อนสิออกไปอันดูครับพี่น้องครับโอ้เบิ่งน้ำ ไอ้หน้าบ้านไม่สุภาพเลยนะครับนี่ เมื่อวานนี่ท่วมปูนะครับเมื่อวานนี่ท่วมขึ้นมาบ่แม่นธรรมดา บ้านเริ่มลดลงไปแล้วเพราะว่าฝนบ่ตกคันฝนตกมาอีกมื้อแลงมืดมื้อมันขึ้นอีกนี่โอ้ยบ่เหลือครับถนนนี่ ราดน้ำล่ะปลาขึ้นมาเล่นน้ำแน่นอนล่ะครับนี่ อืม เอา ได้ยังถุงน่ะ เอา นี่ถุงเล็กด้วยนี่ อืม เอาอัน บ้านปิดฝาไว้แล้วก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยครับพี่น้องครับ <coughs>
ไม่มีถุงใหญ่มีแต่ถุงเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวจบจบคลิปนี้แล้วไปหาถุงให้ เออได้อยู่มั้งเนี่ย <coughs> ใส่หมวกกะโหลเข้าไปแล้วครับพี่น้อง
ไม่ได้ ได้
ได้ไหมเออพอดีเลยแน่นเปี้ยเลย
ปิดกระปากมันไว้สิ
เออสำนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
เออ ก็จะเอาไว้ข้างนอก
โอ้ย แน่นปึ๊กเลย ยิ่งกว่าซิวอีกว่านี่
นี่ก็เอาไว้นี่เดี๋ยว
เอา โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับก่อนนะครับเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับ
โอ้ยอย่ามาเปิดของข่อยเด้อ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
มาเปิดของค่อยนะ
โพดโพกโม่บักแตงจวดจ้าดฟัดบึ้มครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศอยู่หน้าบ้านครับ แดด
เอาลงไว้ลงไว้ลงไว้